ALTIS ตัวท็อปผ่อน 6,000 มีเลือกโคตรเยอะ แล้วที่สำคัญพิเศษสุดๆ เดือนนี้รีบช่วยผ่อนไปเลย 5 งวดแถมน้ำมันเครื่องฟรี 3 ครั้งหรือ 30,000 กิโล เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79% เท่านั้นค่ะ ทุกคันผ่านมาตรฐานจากชิเชอร์ บริษัทจากเยอรมันที่ตรวจมากกว่า 274 จุด การันตีเลยค่ะว่าลูกค้าจะได้รถที่สวยรถที่ดี และมีคุณภาพทุกคันแน่นอนค่ะ ภายในเบาะหนังสีเบจนะคะ เป็นสีเบจโทนสีเบจตัดกับสีดำดูแลง่ายฟังก์ชันครบครัน เหมาะมากค่ะสำหรับคนเมืองใช้งานค่ะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีทั้งหมดนี่นะคะ การันตีว่าเครื่องเดิมแท้ 100% การันตีทุกคันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำและที่สำคัญไมล์แท้ 100% ทุกคันอย่างแน่นอน อย่างคันนี้ค่ะ นี่เลยเม็ดอาร์คเดิมๆ จุดแต้มสีเดิมๆ ซีลเดิมๆนะคะ เครื่องยนต์ Dual VVTi ค่ะ 1,600 ซีซีกินน้ำมันเพียง 17 กิโลลิตรเท่านั้น บอกเลยทั้งประหยัดคุ้มค่าและราคาดีด้วยค่ะ 1.6G ทั้งหมดนี้ออกห้างป้ายแดงราคา 894,000 บาท ประหยัดไป 500,000 ก็ครึ่งล้านเลยค่ะ คุ้มมาก ทั้งหมดนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 389,000 บาทเท่านั้นค่ะ นอกจากได้ใบเซอร์การันตีจากชิเชอร์แล้วนะคะ บริษัทเสรีไทยก็มีตรวจให้อีกนะคะ 30 กว่าจุดค่ะ และรับประกันเครื่องเกียร์ไปอีก 2 ปีหรือ 10,000 กิโลกันเลยค่ะ สนใจแล้วรออะไรเลยคะ รีบโทรมาหาเชอรี่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 095030 455 ค่ะ หรือจะโทรหาเชอรี่ได้เลยที่เบอร์ 0646956451 ค่ะ คิดถึงรถยนต์มือ 2 ไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย